ครับผม
เอ่อ ในทุนนี่เป็นพวกไหน
อ๋อมาเลฝั่งมาเลเซียเลย
ฝั่งมาเลเซียนะ
ครับผม
เดี๋ยวท่านรองเอกกรขยายผลนะครับ ฝากท่านรองก๊อฟช่วยควบคุมการปฏิบัติการปฏิบัติที่
เข้ามาบ้างไหม เออไม่ครับผมดูแล
แล้วไฟฟ้าเวลาตกเห็นมีเครื่องปั่นไฟเนี่ยเอาไว้ทำไม
อ๋อที่ดอยมันไฟฟ้ามันดับบ่อยครับ
อันนี้จะต้องเปิดตลอด
ใช่ครับก็เปิดไว้ตลอด ครับทางทางนู้นเขาปิดครับ
อ๋อรีโมทมาจากไหนเลยนะครับ จากไหนมาเลยเลย
จากมาเลยเลยครับ
เซิร์ฟเวอร์อยู่ที่โน่นอยู่นู่น
ครับผม
ก็
มีชื่อครับ เออ
เดี๋ยวพื้นที่มาเลยครับ พาไปดู พาไป ขอบคุณมากนะ
พนักงานสอบสวนครับ
สามเลยเยี่ยม ดีแล้วทำหน้าที่แล้ว
ชอบเล่นเยอะ
แล้วเราได้ส่วนแบ่งยังไงเขาจ้างยังไง
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นเด็กนักเรียน
มันรวมๆครับแต่ว่าถ้าว่าถ้าหนักไปก็จะหนักไปทางเด็กนักเรียนติดปกติครับเดินเข้ามาแล้วก็เดินใส่
เห็นเห็นครับมันมีหลายคลิปเลยครับ
แล้วมีเราเตอร์
ก็เขาดูมุมห้อง
แล้วจัด จัดพนักงานที่ทั้งหมดกี่ผับ
อ๋อมีมีเท่านี้เลยครับ
มีสองผับนะ
ทั้งหมดมีได้กี่เครื่อง
สิบสองเครื่องสองสิบสองเครื่องอยู่แล้ว
แล้วเราเตอร์นี่เราติดรอบ
ไปหลายๆเรื่องเลยมันก็เข้าถึงได้ง่ายกว่าครับ
อืม
น่าห่วง
ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
ครับผม
ครับ ของกลางส่วนที่เหลือก็อยู่ข้างบนครับกำลังนั่งที่บันทึกควบคุมกับไอ้
เอาตรงไหนเราสัมภาษณ์ตรงไหน
ด้านหน้าครับอาจารย์
การไฟป่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับตามนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านนายกรัฐมนตรีที่มอบหมายให้ทางตำรวจแห่งชาตินะครับ โดยท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับท่านผบตรแล้วก็ท่านรองดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับท่านรองผบตรรับผิดชอบทางตำรวจตรวจคนเมืองนะครับ ให้ดำเนินการกวาดล้างจับกุมบ่อนการพนันทั้งยูโร ฟุตบอลยูโรนะครับแล้วก็โกปาอะไรต่างๆ ซึ่งขณะนี้มีการแพร่ระบาดไปยังหมู่เยาวชนนะครับในทางพนันออนไลน์ นะครับทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ได้ร่วมกับทางตำรวจภูธรภาคห้านะครับท่านผู้การประจวบนะครับก็ได้ ร่วมกับสั่งการให้ทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับร่วมกับทาง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตมห้านะครับฝ่ายสืบสวนท่านรองผู้การและท่านผู้การเดชานะครับภายใต้ความควบคุมของท่านรองอาจยนต์ไกรทองนะครับรองผู้บัญชาการรับผิดชอบงานสืบสวนประสานร่วมกันปฏิบัตินะครับแล้วก็ทางวันนี้ก็มีการมาจับกุมนะครับที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลแม่สลองอำเภอแม่ฟ้าหลวง นะครับก็พบการ ผู้ร่วมเล่นจัดให้มีการเล่นนะครับทั้งหมดสิบ สิบหก สิบเจ็ดคนนะครับคือผู้ร่วมแล้วก็คนจับนะครับหนึ่งรวมเป็นสิบเจ็ดพร้อมของกลางเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ สิบสองเครื่องและจอคอมพิวเตอร์ยี่สิบเอ็ดเครื่องนะครับเท่าที่เราตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบมีเงินหมุนเวียนประมาณห้าสิบกว่าล้านนะครับ แล้วก็ขณะนี้กำลังขยายผลกลุ่มในทุนทางการสืบสวนเนี่ยทราบว่าเป็นกลุ่มในทุนของทางฝั่งมาเลเซีย นะครับซึ่งขณะนี้เท่าที่เราซักถามจาก น้องๆพนักงานที่ที่กระทำความผิดร่วมกระทำผิดเนี่ยให้การว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นเด็กเยาวชนโดยเฉพาะเด็กมัธยม อันนี้ก็เป็นอันตรายสำหรับ น้องๆนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ผู้ปกครองด้วยแล้วกันนะครับ ว่าขณะนี้มีเว็บพนันนะครับบางทีมี ดีดเข้าไปทางมือถือบ้างหรือทางที่น้องๆเข้าไปทางไลน์หรือทางอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียนออนไลน์ด้วย นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ผู้ปกครองสังเกตนะครับบุตรหลานของท่าน ว่ามีการใช้เงินเพิ่ม ผิดปกติไหม แล้วก็ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกัน หมกมุ่นกับจอคอมพิวเตอร์เกินกว่าการที่เรียนหรือไม่อย่างไรพยายามสังเกตนะครับแล้วก็ให้ความรู้ เพราะเว็บพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการตั้งโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สามารถที่จะดูดเงินจากน้องๆเป็นค่าขนม อาจจะรายห้าสิบบาทร้อยบาท สองสามร้อยแต่ว่ามันออนไลน์มันทั่วประเทศนะครับซึ่งเงินหมุนเวียนเราเชื่อว่ามากกว่าห้าสิบล้าน นะครับซึ่งขณะนี้กำลังขยายผลนะครับก็เป็นไปตามนโยบายของท่านผบตรนะครับที่จะต้องสนองนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น ร่วมกับตำรวจพื้นที่นะครับและทางหน่วยสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นบชก สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการที่จะกวาดล้างเว็บพนันพวกนี้อย่างจริงจังนะครับเพื่อไม่ให้ไปทำร้ายเยาวชนเรานะครับ ณขณะนี้นะครับที่ที่ที่เราตรวจพบในเรื่องของบัญชีในเบื้องต้น นะครับซึ่งเรากำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่าว่ามันผมเชื่อว่ามันมีมากกว่านั้น เพราะรายละร้อยสองร้อยแต่ว่ามันทั่วประเทศเพราะว่ามันมาจากแต่ละแต่ละแต่ละ ทุกที่ นะครับซึ่งเราจะต้องมีการประสานกับทางแบงค์นะครับในการที่ขอข้อมูล แล้วก็จะกำลังขยายผลนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนไทยเป็นนายทุนร่วมนะครับถ้าเกิดเกี่ยวกับกฎหมายฟอกเงินเราก็ใช้มาตรการยึดทรัพย์ นะครับอันนี้ก็ขอเวลาให้ทางพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐาน ซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายกับทางตำรวจตำรวจตรวจคนเมืองห้านะครับก็มีการประสานในเรื่องการสืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานกันอยู่
ตอนนี้ตั้งข้อหายังไงครับ
ร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์โดยไม่รับอนุญาตนะครับแล้วก็ ก็จะควบคุมส่ง โรงพักแม่ฟ้าหลวงดำเนินคดีต่อไปครับ